สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ข้าวจะมาแนะนำการเปลี่ยนชื่อในช่อง ยูทูป ของเราว่าต้องทำยังไงบ้างสำหรับน้องๆที่ยังทำไม่เป็น ถ้าใครเป็นแล้วก็แนะนำเพิ่มในคลิปได้นะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาในช่อง ยูทูป ของเราเนี่ยค่ะ กดเข้า ยูทูป ไปเลย แล้วก็กดมาที่ช่องของเรา แล้วก็กดมาเข้าที่ช่องของคุณค่ะ ทีนี้ก็มากดตรงฟันเฟืองเนี่ยค่ะ ขวามือเนี่ย กดเลยเข้าไปฟันเฟืองเลยค่ะ นี่จะมีรูปดินสอค่ะ จิ้มตรงนี้ให้เปลี่ยนชื่อเนี่ย ก็เปลี่ยนได้เลยเนี่ย คุณสามารถปรับเปลี่ยนชื่อได้สามครั้งทุกๆเก้าสิบวัน ดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เปลี่ยนเลยจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็เปลี่ยนตรงนี้ แล้วพอเปลี่ยนชื่อตามที่เราตกลง เราก็กดตกลงค่ะ มันก็จะเปลี่ยนชื่อให้เราเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ น้องๆทำได้ไม่ยาก นี้เราก็กดเปิดตรงนี้ให้มันเป็นส่วนตัวหมด แค่นี้ค่ะ ก็คือจบเป็นคลิปง่ายๆสั้นๆที่มาบอกน้องๆ ในการปรับเปลี่ยนชื่อนะคะ น้องๆทำได้สามารถทำได้ค่ะ ก็ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับการทำอะไรเล็กๆน้อยๆถ้าพี่ข้าวบอกได้พี่ข้าวก็จะแนะนำบอก ถ้ายังไงก็ให้เม้นไว้ในคลิปด้านล่างนะคะ ถ้าจะให้พี่ข้าวช่วยแนะนำอะไร เรื่องเล็กๆน้อยๆที่พอพี่ข้าวทำได้ก็จะทำให้ดูนะคะ ก็มาบอกเล่าเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแค่นี้ค่ะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพี่ข้าวให้พี่ข้าวแนะนำให้ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ